ก็ลงมาถ่ายรูปกับ FC นะครับน้องจะเข้าเต็นท์แล้วแหละผมเอาเชิญน้องมาถ่ายรูปก่อน นะ เปลี่ยนชุดน้องจะเปลี่ยนชุดแล้วครับ โอ้เจอนัสุรศักดิ์นะฮะ นัสุรศักดิ์ เดี๋ยวน้องจะรีบไปเปลี่ยนชุดนะครับวันนี้น้องน่าจะอยู่ขึ้นฉากครับวันนี้อยู่ขึ้นฉาก อ้าวแม่แก้มมาแม่แก้มมา ไปแล้วจูงลูกสาวไปแล้วครับ อ๋อ แม่แก้มเขาจะขึ้นร้องเพลง น้องอุ๋งอิ๋งไป เปลี่ยนชุดนะครับ เมื่อกี้ได้ถ่ายภาพนิ่งไปแล้วเดี๋ยวจะรีบอัพโหลดให้ชมนะครับ แล้วเมื่อกี้ก็สัมภาษณ์พี่เพชรสารัตน์กับบอสโจไปนะครับเดี๋ยวจะ ลงคลิปให้ชมนะครับ เป็นคลิปสัมภาษณ์พิเศษนะมาดูว่าบอสโจกับ พี่เพชรสารัตน์เนี่ยเขาคุยอะไรกันนะครับ สัมภาษณ์ไปเรียบร้อยนะ มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ตอนนี้เฮียหมูก็มาเกาะติด ทำข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เรา มาสาวเพชรบ้านแพงประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ ก็จะติดตามอยู่แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็กลับกรุงเทพไป แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีที่จะต้องไปก็ดูตารางของแสงทองฟินแลนด์นะที่ใกล้ตรงไหนก็จะไป แต่หลักเราจะอยู่ที่สาวน้อยเนื่องจากว่า จะสะดวกนะครับเพราะว่าเราเดินทางไปกับทีมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ช่วงนี้เราเดินทางกับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ผมมาช่วยทำ อันนี้ที่เขาไป ของ เงินของ ใช่รัดสายผมครับ นี่เงินของวัดนะครับ เงินที่เขาไปเรียอะไรมานะ เข้าวัด ช่วงนี้ผมมาช่วยทำวิดีโอทำถ่ายภาพให้กับ ทีมบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็รอติดตามชมนะครับ ก็จะอัพช่วงนี้จะเห็น เรียกว่าจะเห็นภาพน้อง อุ๋งอิ๋งมาบ่อยขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็ลงถ่ายภาพแล้วก็รีบลงนะครับ ซึ่งเราได้นอนน้อยไงก็เลยแบบลงช้านิดนึงนะฮะท่านผู้ชมบางทีคลิปก็ลงหลังชาวบ้านไม่เป็นไรนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมแบบว่าย้อนหลังก็ยังมาชมนะ ย้อนหลังก็ยังมาชมกัน คือ Star Variety เนี่ยลงช้าอยู่แล้วเป็น culture นะฮะเป็นวัฒนธรรมเฮียหมูไปแล้วลงช้ากว่าคนอื่นนะครับ แต่ก็ยังมีแฟนคลับมาดูนะต้องขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณหลายๆเอาอันนี้น้อง เอาแล้วคนนี้ชื่อ ป๊อปสุชาดา ออนน้องออนนี่ก็น้องออน <laughs> น้องออนน้องออนสวัสดีครับน้องออน ผมชอบจำผิดอ่ะระหว่างน้องออนกับน้องป๊อปอ่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณครับ